นาบัดนี้ได้เวลานั่งสมาธิภาวนาฟังธรรมให้พากันนั่งขัดสมาธิเพ็รเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือขวาวางทับมือซ้ายตั้งกายให้เที่ยงกลองหลับตา นึกภาวนาพุทธโธรวมจิตใจเข้ามาภายในการที่พระพุทธเจ้าสอนให้เรานั่งสมาธิภาวนานี้เป็นการแสดงความองมอาจกล้าหาญเพื่อจะต่อโซกิเลสในหัวใจของเราให้ได้ กิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหล,ลงสามกองเท่านี้แหละแต่ว่ามันพาให้คนเราและสัตว์โลกทั้งหลายมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพในชาตินี้ไม่มีที่สิ้นสุดถ้าไม่มีการปฏิบัติบูชาภาวนาทำใจให้สงบแล้ว ก็ออกไม่ได้ไม่มีทางออกมันวนอยู่หลงอยู่ถ้าจิตใจนี่แหละเรานึกบริกรรมภาวนาบทใดบทหนึ่งอย่างพระพุทธเจ้าพระองค์ก็เอาอนาปาลมหายใจเป็นเครื่องยึดเหนียวแม้เราทุกคนก็ กำหนดอนาตาลมหายใจได้เหมือนกันเพราะว่าคนเราทุกคนก็มีลมหายใจอยู่ด้วยกันทางนั้นนึกลมหายใจเข้าหายใจออกก็เหมือนพุโทโธหรือฟังธรรมอยู่ระวังจิตใจเราไม่ให้ไปที่อื่นได้ยินฟังธรรมอยู่ตลอดกาลก็เหมือนพุโทโธ เนื้อพธทอเรือนเนื้อุบายใดก็าตามเจริญนอุบายใดก็าตามให้มันแน่วแน่มั่นคงในดวงใจของเราเอาจริงๆทีเดียวเมื่อตั้งใจทำจริงๆแล้วท่านว่าสงครามภายใน สงครามภายในสู้กับกิเลตในหัวใจยิ่งกว่าสงครามภายนอกสงครามภายนอกของรัฐบาลของเท่าพญามหากิกศแม้ชนะแล้วก็กลับแพ้ได้แต่สงครามภายในสงครามกิเลสนี้ผู้ใดภาวนาเอาจนได้ชัยชนะ ได้ชัยชนะเรื่อยไปไม่กลับแพ้อีกดูพระพุทธเจ้าของเราพระองค์ไม่กลับมาแพ้อีกได้ชัยชนะแล้วกรรมชัยชนะแล้วเป็นพระพุทธเจ้าแล้วไม่กลับมาหลงอีกเหมือนก่อนก่อน พระสงฆ์สาวกผู้สะดับรับฟังธรรมะคำสอนของพระพุทธเจา้าท่านไปภาวนาทำความเพียรละกิเลสจนเลิกได้ละได้แล้วท่านก็ไม่กลับมาอีกเรียกว,ว่าพ้นไปนพ้นทุกไป ไม่กลับมาเกิดอีกมาแก่อีกมาเจ็บอีกมาตายอีกมาพัดพากจากสัตว์และสังขารอีกเป็นดวงจิตดวงใจที่มีอิสระเสรี <c oughs> ไม่ขึ้นกับ่ิหลที่ไหนแม้ว่าอยู่เหนือโลกโลกุตรธรรมธรรมเหนือโลก แต่ว่าบุคคลใดจะเอาชนะได้หรือไม่ได้นั้นมันขึ้นกับความภาคความเพียรความพยายามขึ้นกับจิตใจของผู้นั้นแหละถ้าผู้นั้นไม่อาศัยความประมาทมัวเมาตั้งอกตั้งใจภาวนาเดินจมกรมภาวนานั่งสมาธิภาวนานั่งแบบไหน เวลาใดก็ให้ภาวนาเรื่อยไปจนกระทั่งสติปัญญารู้เท่าทันเกิดความรู้ความฉลาดความสามารถอาหารขึ้นมาในดวงใจจนละจิตใจที่มัวเมาไปตามอำนาจกิเลสได้กิเลสราคะโทสามโมหะไม่อยู่ในใจได้ ในใจเรียกว่าใจมีมักมีผลใจมีความภาคความเพียรใจมีปัญญาใจมีความอดความทนใจมีเมตตากรุณามุติตาอุเบกขาน้ำใจมีสักจะอธิษฐานประจำอยู่ภายใน ตั้งอกตั้งใจบริกรรมภาวนาบทใดข้อใดก็ตั้งใจประกอบกระทำด้วยไปการภาวนาปฏิบัติบูชาเพื่อเอาชนะกิเลสในหัวใจนะต้องอาศัยความเพียรมีความเพียรตั้งลงไปเป็นพื้นฐาน เพียนของสาวกทั้งหลายนี้ไม่มากเหมือนความเพียนของพระพุทธเจา้าพระปัจเจกพระพุทธเจา้าความเพียนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเรียกว,ว่าเพียนมากนับเป็นอสงไขยอสงไขยสีอสงไขยแสนมาหากรั้บ้างจึงได้ตรัสสู้ แปดอสงไขยแสนมาหากับบ้างจึงได้ตรัสรู้สิบหกอสงไขยแสนมาหากับบ้างจึงได้ตรัสรู้ถึงกัรน,นั้นพระโภธิสัตว์พระพุทธเจา้าแต่ละพระองค์ท่านก็ยังมีความภาคความเพียรความพยายามบำเพ็ญมาได้เป็นอสงไขยอสงไขย อันเราตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาอยู่ทุกวันนี้ยังไม่ได้เที้ยวหนึ่งครึ่งหนึ่งของท่านก็อยามาหมดความเพียรต้องตั้งความเพียรขึ้นมาบริกรรมทำใจให้สงบไม่ว่าอุบายทำใดๆถ้าหากว่าเราตั้งใจให้ดีแล้วอุบายทำใดๆก็ สามารถให้ได้บรรลุมรรผลได้ทางนั้นแต่นี่ความเพียรความหมั่นความกระยันความตั้งอกตั้งใจของเราไม่เพียงพอยังไม่เพียงยังไม่พอยังไม่เต็มเมื่อมันเรารู้สึกว่ายังไม่เพียงพอยังไม่เต็มจึงจำเป็นต้องมีวิธีการ นั่งสมาธิภาวนาหลับตาคือว่าไม่ต้องดูโลกภายนอกดูโลกภายในดูโลกกองกระดูกของเราเองในตัวเรานี้นั่นแหลอัฐิกังกระดูกสามร้อยทอนดูในกองกระดูกของตัวเองจนเห็นแจ้งว่าเห็นคนก็เห็นกองกระดูกไปด้วย เห็นตัวของเราไปเห็นกองกระดูกทีเดียวจนความหลงเข้าใจผิดคิดว่าเป็นของสวยของงามไม่มีเห็นโครงล่างกระดูกนอนก็เห็นกระดูกนอนยาวต่อกันนั่งก็เห็นกระดูกนั่งโคดก็เห็นกระดูกมันโคดกินเห็นกระดูกมันกิน เมื่อเห็นโครงกระดูกของตัวเองดีกว่าที่ไปเห็นโครงกระดูกผู้อื่นเพราะว่าทุกคนมีโครงกระดูกเป็นที่อยู่อาศัยของตนด้วยกันทั้งนั้นคนเราถ้าไม่มีกระดูกเป็นของแข็งแล้วเราจะมันนั่งภาวนาไม่ได้จะก,กองลงไปเหมือนเนื้อที่เขาขายในตลาดนั่นแหละ ที่เรานั่งนอนยืนเดินไปมาพูดจาปลาศัยฟังเทศฟังธรรมนั่งสมาธิภาวนาไหว้พระสวดมนต์ได้เหล่านี้มันอาศัยกระดูกเป็นของแข็งเป็นโครงล่ากกระดูกนี่แหละถ้าเราไม่มีความเพียรจริงๆก็กำหนดไม่ได้คือไม่เห็นเราก็แล้วไป ไม่เห็นไม่ยอมเอามาคิดพิจารณาเอาจนให้เห็นกระดูกแข้งเป็นอย่างไรกระดูกขาเป็นอย่างไรกระดูกสะโพกกระดูกบั้นเอวกระดูกข้างกระดูกสันหลังกระดูกแขนกระดูกมือกระดูกนิ้วมือกระดูกคอกระดูกหางกระดูกกระโหลกศีรษะทุกอย่างไหดูทีเดียวจนเห็นแจ้งในจิตใจ เมื่อเห็นแจ้งในจิตใจโครงกระดูกที่พิจารณานี้แหละก็ถอนกิเลสลาคะโทสะโมหะได้หมดเพราะว่าใครใครก็ตามเมื่อมีโครงกระดูกอยู่แล้วมันก็ไม่มีอะไรจะเที่ยงแท้แน่นอน ไม่ชลาความแก่มีพยาธความเจ็บไข้ใด้ป่วยแล้วก็มีมรณะความตายล่อท่าอยู่ด้วยกันทุกคนไม่มีใครวิเศษวิโสเกินความตายไปได้ทีนี้ก่อนความตายที่จะมาถึงนี่แหละจึงเป็นโอกาสอันดีที่เราทุกคน จะต้องบำเพ็ญสมถกรรมฐานทำใจของตนให้สงบระง,งับให้จงได้จะต้องเจริญวิปัสสนากรรมฐานจึงจะสามารถทำจิตใจนี้ให้แจ้งสว่างรู้แจ้งตามความเป็นจริงคือโลกนามกายใจคนสัตว์วัตถุธาตุหัางายมันมี ความจริงอยู่ในตัวอย่างใดเราก็ดูตามความเป็นจริงนั้นจึงจะถอนถอนความยึดมั่นถือมั่นในตัวในตนในลูกในนามในกายในจิตจนถอนออกไปว่าตัวเราโดยสมมตุติความจริงไม่ใช่ตัวเราเมื่อเห็นว่าไม่ใช่ตัวเราจะไปยึดถือทำไม ก็ธาตุดินธาตุน้นำธาตุไฟธาตุลมในโลกอันนี้มันปรุงแต่งกันขึ้นมาอย่างนี้ด้วยอวิชชาตันหาเพราะตัวอวิชชาเป็นเหตุจึงได้มาปรุงปั้นขึ้นมาเป็นตัวตนคนเราเจิตใจเรามาอาศัยอยู่นี่ชั่วระยะชีวิตหนึ่ง อีกไม่นานภายในร้อยปีนี้เราก็จะต้องแตกดับตายไปโรูป,ประขันนี้แต่มันตายแต่รูปร่างกายจิตมันยังไม่ตายจิตราคะยังละไม่ได้จิตโทสะยังละไม่ออกจิตโมหะยังละไม่หมดอันนี้แหละจิตนี่แหละมันมาอีกมันหลงอยู่ในจิตมันก็มาเกิดอีกเกิดเป็นคนก็ทุกข์ในเรื่องของคน เกิดเป็นสัตว์ก็ทุกข์ในเรื่องของสัตว์เกิดเป็นเทวดาอินพรมก็ทุกข์ในเรื่องเทวดาอินพรมไม่ว่าจะมีลูกนามกายใจโยที่ไหนลูกทิพย์ลูก,ล,กล่างมนุษย์ก็ตามมันก็กองทุกข์ทางนั้นเมื่อผู้มาภาวานาทำใจของตนให้สงบตั้งมั่นไม่วันไหว จึงจะถอนตัวคิฏผิมานะต่างๆออกไปได้จะถอนตัวโกของโกตัวข่าของข่าตัวเราของเราออกไปได้ความจริงมันไม่ใช่ตัวเราแต่ว่าเพราะอาอิชาตัณหามันเชี่ยมสอนให้ยึดมัน่นถือมั่นว่าเป็นตัวเป็นตนจึงได้มายึดถือเอา ถ้าจิตด,ดวงนี้พินิจพิจารณาให้เห็นแจ้งว่าเมื่อเวลาโลกร่างกายมันแตกดับตายแล้วเขาเผาไฟก็เป็นเท่าเป็นฐานไปมันไม่มีอะไรเหลือเหลือแต่กระดูกกระดูกก็ไปไหมเหลือแต่ฐานกระดูกเมื่อเหลือแต่ฐานกระดูกมันจะไปไหนผลที่สดมันก็เป็นเด่นถมลงในเิื้นแผ่นดิน ทำไมจิตนี้จึงจะมาหลงยึดหลงถือวันหน้าของกูคาขาตาของกูร่างกายของเราบ้านเรือนเคหาทาสถานเป็นตัวเราเป็นของเราทำความจริงแล้วธาตุทั้งหลายมันประชุมกันเข้าชั่วระยะหนึ่งเดี๋ยวก็แตกสลายไปเท่านั้นเองให้ภาวนาเพียรเพ่งโดให้เข้าใจ เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นกระทบมาทางตาทางหูทางจมูกลิ้นกายใจก็ให้นึกให้เจริมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยงอย่างนี้เองมันจึงเป็นอย่างนี้มันมีความทุกอย่างนี้แหละมันทนอย่างนี้ไม่ได้เรียกว่ากองทุกกอนทุก เวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยแก่ชราเราบอกไม่ให้มันเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ไม่ฟังสิ่งที่มันไม่ฟังนี่แหละให้เข้าใจเชื่เถิดว่ามันไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราเพราะอาวิชาความไม่รู้นั่นเองจึงเข้ามาเยึดมาถือว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา ทุกท้งหลายมันจึงได้บังเกิดมีขึ้นถ้าผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายมาเพียนเพ่งดูด้วยวิริยะความเพียรจนเห็นแจ้งว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมที่มันมาประชงกันโยชั่วระยะนี้อีกไม่นานภา,ายในร้อยปีมันก็อยู่ไม่ได้ ยำเป็นต้องแตกสลายตายไปเป็นธรรมดาสิ่งที่ไม่ตายนั่นก็คือดวงจิตนั่นเองจิตใจคนเรามันไม่ได้ตายที่เราว่าคนตายคนนั้นตายไปแล้วมันตายแต่รูปร่างกายนี่ตังหาจิตมันยังไม่ตายยังทายกิเลสราคะตัณหายังไม่ออกทายกิเลสโทสะยังไม่ออก ทายกิเลสโมหะยังไม่ออกมันก็เกิดตายเกิดตายอย่างนี้แหละเพราะจิตมันยึดอยู่ถืออยู่ยึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดชาติยึดตระกูลยึดตัวเรายึดของเราอยู่จิตที่ยึดถือนี่แหละท่านว่าอุปทานความยึดถือในจิตในใจเป็นทุกข์ในโลก ถ้าไม่ยึดถืออย่างเดียวแล้วมันไม่มีทุกขนะ์คือเมื่อจิตไม่มายึดถือทุกข์ทั้งหลายมันก็ดับไปคือมันอยู่ที่ทุกข์มันไม่มาอยู่ที่ใจทีนี้เมื่อใจไม่รู้ห่ะใจมันยึดมันถืออยู่ภายในใจมันร้อนละอุอ,อยู่มันเลยเป็นทุกข์ในจิตในใจนั้น เมื่อมันทุกข์ในใจแล้วไปแก้ที่ไหนให้ใครแก้ให้ก็ไม่ได้เราต้องแก้เองฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจา้าเมื่อท่านสอนให้เรานั่งสมาธิภาวนาบริกรรมพุทโธในใจก็เรียบทําเรียบปฏิบัติเอาให้มันโยหมัดอยู่มือได้เมื่อจิตใจสงบระงับโยูมือได้ อะไรอะไรมันก็ได้หมดแต่ว่าถ้าจิตไม่สงบรังนับไม่นแน่วแน่เป็นดวงเดียวแล้วไม่มีทางมันโกหกพกลมอยู่ตลอดเวลาพระพุทธองค์ท่านจึงให้ชื่อว่าสังขารมานกิเลสมานขันธมาน มารเหล่านี้นั้นมันคอยฆ่าคอยทำลายคุณงามความดีของผู้ปฏิบัติอยู่เสมอโดยแต่เวลาเราจะนั่งสมาธิภาวนาเวลาเช้ามันก็ว่าเช้ามากเกินไปอย่าเพื่อนั่งเลยตัวมารทั้งนั้นถ้าสายมามันก็ว่าแดดออกหรือว่าร้อนนั่งภาวนาไม่ได้นั่นแหละตัวมาร มันให้ผัดวันประกันพุ่งอยู่เสมอไม่ให้รวมจิตรวมใจไม่ให้รวมกําลังเข้ามาตั้งภายในจิตใจได้มันคอยโกหกพกลมผู้ภาวนาอยู่ทุกเวลาทีนี้ถ้าผู้ตั้งอกตั้งใจได้ภาวนารวมจิตใจให้สงบตั้งมัน่นลงไปได้แล้ว จะเห็นทีเดียวว่าลอกตัวลอกกายวาจาจิตของเรานี่มารกิเลสมันยั่วยุให้เราลุ่มหลงมัวเมาตลอดเธอเวลาใดมันก็หลงเวลานั้นเว้นเสียแต่ไม่เถอมีสติอยู่ในใจมีสมาธิอยู่ในใจมีพัญญาปัญญาอยู่ในใจ รวบรวมกำลังจิตใจนี้ให้มีพละกำลังความสามารถอาถานตัดทอนกิเลสตัณหามาณนะทิดผิดให้มันเบาบางหมดสิ้นไปให้ได้เมื่อจิตใจของพโยาพาวจรเจ้าทั้งหลายตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาพาวานาไม่ให้วันนั้นวันคืนผ่านพ้นไปเปล่า วันคืนเดือนปีที่ผ่านไปนี้ให้ผ่านด้วยการนั่งภาวนาปฏิบัติบูชาธรรมความเพียนละกีเลสจึึงให้ผ่านไปได้ไม่ยอมให้อำนาจฝ่ายต่ำมาชักจูงจิตใจของเราให้ลุ่มหลงหมวเมาพุทโธพระพุทธเจ้าสอนว่าให้ละลึกโยเสมอละลึกได้ทุกลมหายใจเข้าออก แม้ตอนแรกๆมันจะไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสอย่างไรก็ตามเราต้องนึกต้องเจริญเอาให้มันติดต่อนอนเนื่องเมื่อมันติดต่อนอนเนื่องไปแล้วจิตมันก็ต้องเย็นสาบาความกระวลกระวายไม่มีจิตก็ตั้งมั่นสงบตัง เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวลงไปในหัวใจนี้เองเมื่อจิตมารวมมาสงบโยภายในดวงจิตดวงใจของเราได้ไม่ว่ากลางวันกลางคืนไม่ว่ายืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถเจตใจภายในนี้ก็จะแจ้งใสสว่างกระจ่างแจ้ง มรคนิพพานก็ไม่ไกลและวเีมันอยู่ในใกล้ใกล้ในหัวใจนี้มันไม่ได้อยู่ที่อื่นถ้าเราไม่ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวานาไม่รวมจิตใจของตนให้สงบหลังงับแล้วมันไกลแลอมันคิดไปตรุงไปแต่งไปภายนอกมันก็เลยหางไกลไป ไม่มารู้แจ้งรู้จริงอยู่ในกายวาจาจิตของตัวภายในนี้แก้วหลงไหลทั้งนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์เตือนว่าไม่ว่าเราจะรู้เห็นอะไรก็ให้โอปนิกธรรมน้อมเข้ามารวมเข้ามาเอามาเตือนใจของเราให้ได้ความสุขความทุกข์ของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย มีตัวเราเป็นต้นอันใดเกิดมีขึ้นท่านก็ให้เอามาตักเตือนสั่งสอนใจิตใจของเราให้รับรู้รับเห็นว่าเกิดมาแล้วย่อมมีความทุกข์อย่างนี้อย่างนี้เพราะความแก่ชราก็เป็นทุกข์ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นทุกข์ความตายก็ยิ่งทุกข์ใหญ่ทุกคนจะต้องเป็นไปอย่างนี้ แล้วทำไมเราเรายังจะไม่ตั้งอกตั้งใจในี่ไม่สมควรเลยเราทุกคนจะต้องตื่นขึ้นลุกขึ้นยืนหยัดต่อสู้กีลสในหัวใจให้ได้คือถ้าเราสู้จริงๆตั้งใจทำจริงๆมันก็เหมือนกับคนสองคนใครมีกำลังแรงคนนั้นก็ได้ชัยชนะ ไคยมีกำลังน้อยผู้นั้นก็พ่ายแพ้ไปการภาวนาทำความเพียนละกิเลสในใจของเราที่นึกพุโทโธพุธโทโธอยู่นี้ก็เหมือนกันถ้าเวลาเราภาวนาตั้งใจนึกตั้งใจ,จเจริญจริงๆไม่ยอมให้จิตใจนี้ไปที่ไหน รู้ที่นี้ตั้งลงไปที่นี้ละที่นี้ปล่อยที่นี้วางที่นี้เอาให้มันจริงแจ้งลงไปในจิตใจที่นี้เมื่อตั้งอกตั้งใจปารบความเพียรภาวนาภายในจิตใจอย่างนี้อยู่ไม่ให้ทั้งเถอลุ่มหลงมัวเมาแลียกว่าทำให้ได้ตลอดกาล เมื่อทำได้ครั้งหนึ่งแล้วครั้งที่สองก็ง่ายไปครั้งที่สามก็ง่ายยื่อยไปแหละตอนแรกๆนี่แหละมันยากหน่อยคือว่ามันไม่รู้จักสู้กิเลสในหัวใจของตัวเองสู้กิเลสในใจนี้มันต้องอยู่ที่การละการวางการปล่อยการถอน ไม่ให้มันมายึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนเป็นก้อนเป็นหน่วยเป็นสีสันวันนะไม่มีอะไรที่จะเป็นสาระแก่นสารในรูปนามกายใจตัวตนคนเหล่านี้พากันรวบรวมกําลังจิตใจของตนให้เข้ามาตั้งภายในสงบภายในเยือเกเย็นสบายอยู่ภายในนี้ เมื่อใจเราเย็นสบายเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวอยู่ในตัวในใจจิตใจก็จะเย็นสบายความเลวรล้นในใจจะค่อยหายไปโดยลำดับลำดับและจิตใจต้องมีสติทุกเวลาเตือนใจของตนให้ได้อย่าไปมัวหลับไหลยอยู่จงตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา ยังจิตใจให้ผ่องใสสะอาดมีความสงบตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจอันนี้เป็นข้อวัดปฏิบัติที่เราจะต้องประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้นโอบายธรรมต่างๆที่กล่าวมานี่เมื่อว่าเราทันทางหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้ว ก็ให้จดจำน้อมนำเข้าไปฝึกสอนใจของตนให้มีความสงบตั้งมั่นลงไปให้ได้ดังสแสดงมาก็สมกวรด้วยกาลเวลาเยวังก็มีด้วยประกาละชนีสัปีติโยวิวัตชันตุสพะโลโคว,วินัสตุมาเตภว,วัตวันตรายโย สุขีเทคาโยโกภวะอิวาธนาทธีริสนิจังวุทธาปัจจายิโนยัตตาโรโอธรรม,มาวาทันติอายุวันโนโชขังปารัง